สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับเครื่อง Uniflex HM208 นะครับ เครื่องสำหรับผู้เริ่มต้น Uniflex HM208 เป็นเครื่องของประเทศเยอรมนีนะครับ สเปคไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าเครื่องรุ่นอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงสเปคอย่างละเอียดของ HM208 นะครับ ไปเลย สามารถบีบสายได้ตั้งแต่สายขนาดเล็กสุดจนไปถึงสาย 4 ชั้น 1.1/4 นิ้ว สายอุตสาหกรรม 1.1/2 นิ้ว ระยะการบีบสูงสุด 70 มิลลิเมตรนะครับ ไดเปิดกว้างสุด 100 มิลลิเมตร เสียงรบกวน 69 เดซิเบลนะครับ ขนาดความกว้างคูณยาวคูณสูง 545 มิลลิเมตรคูณ 580 คูณ 672 มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักของเครื่อง 150 กิโลกรัมนะครับกำลังไฟของเครื่องรุ่นนี้มีทั้งหมด 2 แบบด้วยกันนะครับ 220 โวลต์และ 380 โวลต์นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ 0917759944 นะครับ หรือ Line แอดนะครับ @wis_hydraulic สำหรับ Facebook นะครับ เครื่องอัดสายไฮดรอลิกขีดว่องไวบิด สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ